สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมนะครับจากเพจ KP รังสิตนะครับ วันนี้เราก็ จะนำระบบ Smart Farm มาให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับจะมีการ แสดงนะครับเป็นค่าเวลานะครับ นะครับ มีการแสดงค่าอุณหภูมิความชื้นในอากาศนะครับ มีการแสดงค่าความชื้นในดิน และก็มีการแสดงความเข้มแสงนะครับ ก็คือว่านะครับมันจะมีการ ตั้งค่านะครับในการให้น้ำนะครับ มีการตั้งค่าในการ ให้น้ำเช้ากลางวันเย็นนะครับ แล้วก็มีการตรวจจับว่าถ้าเกิดในช่วงระหว่างวันนะครับ มีการ ดินเกิดแห้งขึ้นมานะครับ ก็จะมีการให้น้ำแบบออโต้นะครับ อีกทั้งนะครับก็จะมีการ เป็นการดูค่านะครับต่างๆนะครับ ผ่านมือถือนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ มีการดูค่าผ่านมือถือนะครับ ก็จะมีการแสดง เป็นค่าความเข้มแสงนะครับ อุณหภูมิความชื้นในอากาศนะครับ แล้วก็มีการแสดงค่าความชื้นในดินด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทดสอบนะครับว่า เมื่อดินนะครับของเราเนี่ยนะครับ เกิดมันแห้งนะครับ และนี่คือ ตัวดินของเรานะครับ ก็จะมีตัวเซนเซอร์นะครับ ที่ทำการปักเอาไว้นะครับ คือตอนนี้นะครับ ดินเราเนี่ยมันยังเปียกอยู่นะครับ แต่มันจะแห้งนะครับ ต่อเมื่อเรายก หัวนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเกิดการ มองในระบบว่ามันแห้งนะครับ ลองดูครับ ยกปุ๊บนะครับเคลียร์ดินออกก่อนนะครับ เรามาดูนะครับที่หน้าจอนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ จะมีเสียงทำงานนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ค่าตอนนี้นะครับ มีค่าประมาณนะครับ 89 นะครับจุด2นะครับ จะทำการนะครับ ทำการออนนะครับ ที่ระบบเป็นตัว แมกเนติกนะครับ จะทำการควบคุมปั๊มน้ำหอยโข่งนะครับทำการให้น้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอนะครับ ช่วงสัก 6 โมงเช้านะครับ หรือตอนเที่ยงตอนเย็นนะ จะมีการให้น้ำตามเวลานะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปนะว่า เวลาเราไปดูของจริงนะครับ ที่หน้างานจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ ฝากเข้ามาดูนะครับ กด Subscribe นะครับให้กับเพจ KP รังสิตด้วยนะครับ ขอบคุณครับ